แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จิตกระวนกระวายนำสู่ความมืด จิตสงบนำสู่ความสว่าง คัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ ยี่สิบหก แบ่งปันและอำนวยพร เดือนแห่งความท้าทาย ท่อนที่ แปด ในมุมมองทางภววิสัย สิ่งที่หนักจะอยู่ด้านล่าง สิ่งที่เบาจะอยู่ด้านบน ดังนั้น หนักคือรากฐานของเบา ผู้ฝึกฝนบ่มเพาะ บางครั้งมีอารมณ์แปรปรวน แค่เขาไม่ลืมภาระหน้าที่ของตน รู้จักควบคุมตนเอง อยู่ในหลักการที่ตั้งไว้ ใช้หลักการขัดเกลาพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทาง มุมมองทางด้านแนวคิด ความประมาทและความหนักแน่น สองคุณลักษณะส่วนมากแสดงออกในทางปฏิบัติ แต่คุณลักษณะของสงบนิ่งและหุนหันพลันแล่น มักจะแสดงออกในการวางตัว เช่น สุภาพชนจะไม่สะทกสะท้านกับสิ่งยั่วยวนภายนอก ผู้นำไม่ใช้ความชอบส่วนตัวมาตัดสินงานทั้งหมด เป็นต้น ผู้นำที่ยั่งยืนมักวางตนอยู่ที่ต่ำ และให้ความสำคัญต่อผู้อื่นเสมอ ในมุมมองของชีวิต หนักแน่นหรือหนัก หมายถึงชีวิต และประมาทหรือเบา หมายถึงตำแหน่งชื่อเสียง มีชีวิตก่อน ชื่อเสียงเงินทองจึงตามมา ชีวิตมาก่อน จึงตามด้วยอุดมคติและความคาดหวัง มีชีวิตก่อน ความผาสุกและปิติสุขจึงตามมา มีชีวิตก่อน จึงมีประสบการณ์ที่อลังการ ดังนั้น ชีวิตคือรากฐานของลาภยศชื่อเสียง เพราะชีวิตมีน้ำหนักมากกว่าทรัพย์สินเงินทอง และมากยิ่งกว่าชื่อเสียงเสียอีก เมื่อวิกฤตชีวิตมาถึง มีเพียงความสงบนิ่งที่สยบความโกลาหลได้ นี่คือกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เหตุเพราะความกระวนกระวายใจสามารถบีบคั้นผู้คนเดินสู่ประตูแห่งความตาย จิตที่สงบจึงสามารถชักจูงเราสู่ความหวังใหม่ ดังนั้นมีประโยคที่บอกว่า จิตกระวนกระวายนำสู่ความมืด จิตสงบนำสู่ความสว่าง ความหนักแน่นเป็นพื้นฐานแห่งความไม่ประมาท ความสงบนิ่งเป็นตัวสยบความหุนหันพลันแล่น ดังนั้นปฏิบัติการของผู้นำไม่ต่างจากรถบรรทุกของหนัก แม้สูงศักดิ์มั่งมี แต่อยู่เหนือวัตถุได้ ประโยคที่กล่าวมานี้ ท่านเหลาจื่อได้ใช้คำว่า ความประมาทและความหนักแน่น กับสงบนิ่งและหุนหันพลันแล่น มาสาธยายถึงการอบรมบ่มเพาะมโนธรรมและจริยธรรมของผู้คน การปฏิบัติการของคน คำพูดและการกระทำคือสิ่งภายนอก สำนึกรู้คือสิ่งภายใน หากภายในควบคุมภายนอกได้ ย่อมหยั่งรากได้ลึก แต่กิ่งก้านสาขาใบดกดำ คือวิถีการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนตามธรรมชาติ ส่วนวัตถุภายนอก เช่น ลาภยศเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ และความทะเยอทะยาน เป็นเหมือนบ่วงที่ยึดจิตภายในไว้ หากกายกับใจจมดิ่งอยู่ในแสงสีเสียง ไม่สามารถกลับสู่ความสงบนิ่ง พลังลมปราณภายในจะถูกล้างผลาญ ทำให้คนเรานับวันยิ่งกระสับกระส่าย วิตกกังวล สุดท้ายเข้าสู่วังวนแห่งความแก่ชรา และโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นหากลุ่มหลงในวัตถุภายนอกมากเกินไป จนไม่สามารถสงบนิ่งได้ และความประมาทหุนหันพลันแล่น ย่อมทำให้สูญเสียรากฐานของชีวิต อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจน เมธีภาค แปลภาษาไทย